โอ้ครับสื่อสารได้
เอาบาทละไอ้กะเอามูแน่หรอกแต่ว่ามันหนักตั้ง20,000กว่าบาทเอาตังค์ไหนซื้อมาล่ำเหลือ จะอั้นกะ โอ้ผู้ประกาศข่าวจะได้อ่ะโอ้ไอ้บะหมี่ไปไหนละไปล้างมือมาลองมาใหม่เหรอถ้าอย่างดีก็ตะกี้กะ
ครับผมไปล้างมือแล้วครับ
เปลี่ยนมาอย่างก็จะได้ก็บอกว่า มาจัดดีแล้วเบิ่งมาวีก่อน
มาแล้วครับ Echo 2 Quebec Sierra ไปล้างมือมาแล้วครับ
คิวเบกเจล่าอยู่ก็
ยังอยู่ครับฮับได้ก็ครับจุดนี้
ตกดอยไปแล้วเอา
จุดนี้ฮับได้ก็ครับ1 2 3 4เดินซ้ายเดินขวา
Echo 2 8 Quebec Sierra Hotel Sierra 5 X-ray Echo Victor ฮับได้อยู่ฮับได้อยู่มาแห้งนี่น้อย
ครับผม
ส่งไปให้หน่อย
QTR นี้ QTH ดอยวาวี
เลิกดูดบุหรี่มานานนะ
ห่างกัน
มันจะเป็นยังไง
ห่างกันเป็น50โลเหมือนกันท่าน
ได้เอ็กซ์เลยจาน
ฮับได้อยู่นะตอนแรกฮับได้ครับผมฮับได้อยู่ครับฮับได้อยู่ ไปเปลี่ยนอะไรอย่างมาเปลี่ยนเสาก็เปลี่ยนทานก็
ไปล้างมือ
ที่ทุกท่ายนี่ปล่อยโบยไปหน่อยเนี่ยฟังบตันเนี่ย
อ๋อครับไปล้างมือครับ
ไปล่างมือ
ถูกต้อง
โอ้มือไปเปลี่ยนอะไรอย่างอ๋อ
ไปกำลิ้นจี
รับทราบรับทราบไปฮีจีฮับได้เป็นไทยเลย
ทำได้ทำได้ เสาน้อย
คิวเบกเซอร์เพิ่มกำลังส่งมาเหรอ
บอกนางพญาเองนะ
QRO สุดตัวครับ
รับทราบรับทราบอยู่ตั้งแต่ของดอยวาวีอยู่หยับได้เหรอ
จุดสูงสุดครับเสาดีแท็ก
ผมจะ
เสาทูมูฟเสาวันทูคอครับผม
รับทราบรับทราบอยู่ที่เสาโทรศัพท์เนาะ
ไป นางพญาขึ้น มาเกาะตัวผมก็
ถูกต้องครับแต่บ่มีซีทขึ้นเด้อถ้าขึ้นไปนี่ส่งบั้งบั้งละดู
นางพญาขึ้นที่
ลองมองก็ได้ล้อ
เปิ้นล้อมหัวครับขึ้นบ่ได้อะ
เดี๋ยวผมลอง
ตอนนี้แน่ล็อกขัดแจกอ่ะ
ลอกเหมือนกันครับ
สมาชิกว่าบีขึ้นอยู่บนป่ายอันเสาอันดีแท็กอะมอที่อูตัว
นั่นน่ะกำลังบอกน่ะว่าเขาไม่ได้ล็อกขัดแจกอ่ะลองเปิดพอ
ครับเลยครับ
<laughs> เจ้าอันเลยกะ ฮะฟ้าห้องเนี่ยบ่ค่อยขึ้นนะ
เป็นหยังกดลงกาวดีฟ้าภาพจะเป็นหยัง
โล
รับทราบข้อความเลยฮะ
ว่าไงไปไหนมา
L T 0 5ลืมชื่อแอะลืมคอนไซสุมาเตอะ
Hotel ต้นไฟเอ็กซเรย์เอ็กโควิกต้าครับอำเภอฝาง
ข่าวดีบวกข่าวร้าย
ในความถี่มีแห่งหนึ่งสถานีครับ
เปิดเทอมวันที่1
Hotel Sierra 5 Tango Echo
นักศึกษาปีที่1 2 3 4
กรอบครับ
ทุกชั้นปีเรียนที่นู่นหมดเลย
แทงโก้แอคโคกอฟ
กีสุดท้ายโตโตซาซาแล้วเด้อ
อ๋อหาจุดครับกำลังหาห้อมดอยครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ตอนนี้ได้ค่ะตอนนี้นี่ 4-5เลย
ยังไม่หมด
ครับผมก็ว่าวันพุธมันลิ้นจี่กิโล10ปลายเนาะ ก็ว่าจะซื้อไปพ่องนะฮะปิ๊กไปบ้านโฮงละปูน
โอ้ย เนี่ย
ซื้อไปหลายๆซื้อไปหลายๆ
ก็ยังบอก
ครับรับทราบข้อความเอ๊ะถ้าผมอยู่บ้านโฮงผมจะส่งถึงก็ฮะ
อืม อ๋อไม่ทิ้ง
เอ็กโคทูเอท
ไม่ทิ้งหรอกถ้าอย่างนั้นไม่ทิ้งหรอก
คิวเบกเซล่า อัปเดตก็
รับได้ครับ
เออพอดี อาจารย์เจ้าคุณก็ยังบอกเออ
ผ่านมาทางฝางเพกับหมอ
จะเป็นเจ้าองค์เจ้าวาดเลยให้จบ
จะฝาก
ได้ปริญญาแล้วค่อยว่า
ลิ้นจีไปเคยเห็นน้องอะไรอย่างเงี้ย เอ็กโคทูทูออสการ์อย่างวะ
อ่าจ้ะ
YOI OYI อย่างฮู้ก้า
โอเคโอเค
โอเคเจอกัน
คุยอยู่จักรวาลต่อเด้อ
สองตัวมีสองตัว
เจอกันวันที่หนึ่งเจอกันวันที่หนึ่งแอน
เป็นคนเป็นยาวบรรยากาศลำพูนเนี่ย เขาจะฝากไปที่เปิ่นรู้
อ่า นายก นครนายก
ทราบเป็นความหวังดีจากเพื่อนสมาชิกเนาะที่อยากให้เพื่อนสมาชิกได้จิ้มรสชาติของลิ้นจี่เมืองฝางเนาะ
แม่นแม่นแม่นอู้เป็นหลายเตือนละ แต่กะ อย่าได้ก็บอกว่าไอ้ช่วยทีจีฝากความกระเตงหาไปตัวเนอร์
อืม สร้าง
คร
อาสัมเล็กๆสักหลังนะ
บผมรับทราบข้อความเอ๊ะผมว่าผมอยู่บ้านโฮงผมส่งท่านบ่ถึงหรอกเนาะ บ่เหลือไปแม่ริมไปหาเชี่ยวไฟ VDV ยังบ่ถึงเลยอะ
เนี่ยแม่งขับรถไปที่มันใกล้ๆอ่ะหน่อยกะ
รับทราบข้อความเลยนะ
เอาจะฝากแค่ข้อสาวงามละปูน
หากคิดรักคุณจะผิดมากมาย
ในเมื่อหัวใจ
ไม่มีสิทธิ์ห่วงและห่วง
ฮะ
ไม่ลิ้มนี่ไปก็
ถามโยมแม่สิว่าได้ไหม
ดีกะ
วิกต้าเดลต้าวิกต้า
เปิดเฮียนราชภัฏอุตรดิตถ์ก่อนตะกอนอ่ะ
ถ้าราชภัฏอุตรดิตถ์น่าจะเป็นอันนี้ก่ะ MZA ก่ะ
เปิด MTV
มาแน่ใจครับบ่ฮู้จักครับ
ถ้าต่อ M นี่นึกเอาละ MTV เฮียนราชภัฏอุตรดิตถ์ตะกอนของคนเชียงใหม่
พักผ่อน
บ่ใช่ MZA กะ
อืมอืม
Hotel Sierra Five Zero
อืม
อะไรเนี่ย <laughs> บ่ใช่กะ Hotel Sierra Five Mike Zero Alpha ค่ะอันเนี้ยแม่นก่อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันบ่ฮู้จักครับ
โอ้ หักเมาเข้าไปวันๆน่ะเอาหน้าตาบดี
เออ
ครับครับรับทราบข้อความเลยผมนี่อยากได้คอนไซสามตัวกะในเนื่องจากว่าจ่ายสตางค์บ่ครบก็เลยได้สองตัวเป็น Echo to AQS เนี่ย
มีท่านอาวุโสหลายท่านด้วยในความสีตนเปตกายครับ
ครับบ่ฮู้ว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดรับผมได้พ้องน้อผมเสาน้อยๆครับ 2G ครับมีความดีใจขนาดที่สแกนหาในเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วก็เจอวิ่งไปเอาเสาสไลด์ในหลังรถ <laughs> มา รับส่งได้อยู่ครับ
สุดๆก็เดี๋ยว
อืม
ชื่อว่าไงไปเลยลองพอแล้วน้องบี
เนี่ย
โอ้ยรับได้อยู่แล้ววาวีอ่ะ QRK 4 S ไม่เกิด
อ๋ออันนี้
ได้ดีดีเดี๋ยว
บอกฝากอย่างนั้นคือสาวตั้งหลับปูนเนาะผมฝากเรียบร้อยละ
มีโยมช่วยอยู่แล้ว
ฝากอีกแม่หญิงลำพูนไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ได้อู้มันหลายเตือนแล้วไง ฝากความกระเติงหา เอ็กโคเทเอส คิเบกเซล่ามาว่าต้องฝากเนี่ยฝากลิ้นจีไป
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทักทายใหม่นะครับ
ครับครับครับขอบคุณเจ้าดังเนอร์เอ็กโคทูเอส คิเบกเซล่า อย่าได้ฝากกดเกิดความกระเติงหาเอ็กโคทูทู ป้าป้าโรมิโอตัวเอโรมิโอป้าป้ากะฝากเกิดว่าป้าป้าโรมิโอ
อ๋อถ้าเป็น Echo to X Papa Romeo แกก็อยู่ละปูนเหมือนกันครับแต่แกไม่ได้อยู่พะเยาเด้อแต่ที่อยู่พะเยาคือ Echo to X Golf Romeo ครับ
กอบโรมิโอสุมาเตอร์ กอบโรมิโอ โอเวอร์สองเตือแล้วก็อย่างแหมออสการ์อย่างแหมโค้ดนึงเนี่ย ครับ ช่องรีพิเตอร์อันตั้งหลับปูนนะครับ
ไม่เคยไปเห็น
อย่างใดก็วางเว้นขึ้นคอนแทคมานะครับ Echo to 8 Quebec Sierra
ไม่ ถ้าเจอจะให้โยมแม่มาซื้อเป็นสำนักสงฆ์
ภารกิจด้วยความราบรื่นครับ
ครับผมเป็น Echo to X น่าจะเป็น Oscar Papa เนาะ
ให้โยมแม่มาซื้อ
Echo to X Oscar Papa เจ้าอยู่ป่าซางเจ้านั่นน่ะ
แล้ว
นอกจากได้คืนนี้ผมจะนอนวาวีคืนหนึ่งนะเดี๋ยวว่าเอาแบตมาก้อนเดียวครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ออสการ์ป้าป้าครับ ครับป่าตั้งละปูน ป่าตั้งละปูนครับ ครับอย่างไรก็เอิ้นมานะครับ
ครับ 73ครับทุกท่านทุกสถานีครับ
ที่เยอะไหมอะโยม
ครับ QU73 ครับ Echo 8 Quebec Sierra Japan Tango Echo Golf ครับสวัสดีครับ
อ๋อ